จะมาเล่น เสาเป็นอะไร เน็ตก็ไม่มีหรอก ได้ มันภาพมันก็หายไปหาไม่เจอ ยายเสาก็เพิ่งเห็น สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ มีกั้นมีคนกั้นให้แล้วค่ะ คุณยายสุภาพ ขอบใจจ้า เหมือนกันนะคะ ผ่านไวๆเหมือนกัน ยายเสาก็ เป็นยังไงฝนตกแรงไหมยายเปาที่ปะตงอ่ะ ตรงตรงดีแล้วค่ะ แวะมาเยี่ยมเยียนค่ะ พอยายเสาก็ค้นหาไม่เป็นหรอก แต่ยายเสาว่าเรียน คนนู่นคนนี้อยู่ ทำมานานก็จริงแต่ยังเหมือนกันทั้งสองอย่าง ยายเสาก็กด สวัสดี เอ ไอ หาเพื่อนมาสวัสดีค่ะ คุณสุภาค ยายเปาสวัสดีคุณสุภาคจ้า ระคายเคือง ยังไง เจวันใครผ่านมาผ่านไปก็แวะทักทายได้จ้า ผ่านแล้วเหรอ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ จะทำยังไง ทำไม่เป็นก็ถามเขา เขาก็ว่าทำงั้นนี่ เราก็ทำตาม มาดูหลังบ้านนั่นแหละ ยายเสาก็เลยไม่สบายใจ อย่างนี้แหละ ได้ยินแล้วจ้ะ อ๋อ ขอบคุณมาก มีกั้นมีคนกั้นให้แล้วค่ะ คุณยายสุภาพ ใช่แล้วพี่ <laughs> กินอะไรก็อร่อยหมด ยายเสาอะ โดนอะไรหรือเปล่า นึกว่าไปรับ ไอ้ทั้งคนต่างประเทศเนาะ ยายเสาก็ไม่รู้เขาก็เปลี่ยนหน้าไป เดี๋ยวก็เป็นคนโน้น เมื่อตอนกลางวันนี้ก็เห็นไลฟ์สด ไม่รู้อายิ่งต้องศึกษาค่ะ ค่ะ เห็นมาแวบเดียวก็ว่าจะดู หายไปเป็นอย่างอื่นเลย ยายเสาก็เลยไม่ได้ คุณบุญเรือนสินเปีย แท้นอสวัสดีจ้า คุณเปาเปา อ๋อ คุณเปาเปาว่าฝนก็เลยมาไล่ตอนนี้จ้า ยายเสาก็ได้ หมู่พวก หนาวพี่น้อง ฝนตกก็หนาว โอ้ย กันเก่า ขอบใจจ้า เหมือนกันนะคะ ผ่านไวๆเหมือนกัน ยายเสาก็ เขาว่าไม่ใส่เพลงก็เราก็ไม่ใส่ แล้ว ยายเสาก็พูดตรงๆ ให้ผ่านไวๆนะพี่ เหมือนมันอืดๆยังไงไม่รู้ มันไม่ ลื่นไม่ไหลปัดไม่ไป หรือเปล่าคะ ไม่รู้ ยายเสาก็ไม่รู้จัก เพราะว่ายายเสาไม่เคยทำไม่เคย ยายเสาก็คนบ้านๆ คน บ้านนอกคอกนาเนาะ ยายเสาไม่รู้ทำมากี่ปีแล้วนะตั้งแต่ ว่าโทรศัพท์มัน ไม่ค่อยจะลื่น ทำไมหยุดชะงัก อยู่อย่างนั้นน่ะ ตอนแรงครับผม อะไรล่ะตอนแรงครับผม ชื่อหรือเสากินแล้วแหละ กินกับทอดไข่ คิดอุ่นใจอยู่ ได้ปรึกษา หาความรู้ จะเข้า โปรไฟล์เหรอ มันสะอาดกดตรงไหนที่เขาห้ามก็ ไม่อยากจะมี เป็นคนนี้ยายเสาก็ ลบไม่เป็นบล็อกไม่เป็น สวัสดีจ้า คุณเรือน สวัสดีจ้า คุณเรือน อ่านแล้วเหรอ ตรงไม่มีนาหรอก ไม่ตก <laughs> ตกมาก็ไม่เป็นไรหรอก มันจะมีคน ทำเลียวแล้วก็มี ปนปนกันไป ตาทำไมมันคันขึ้นมาอย่างนี้ล่ะ
ไปมา ไป ไป